ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดชีวิตทองหลังพระ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์สามสิบสี่ ปีกับร่วมกตัญญู หลังจากประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญู เนื่องจากไม่ต้องการทำให้เหล่าสมาชิกคนอื่นต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ครั้นจะอยู่เฉยๆ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ก็ทนไม่ได้ ที่ต้องเห็นส่วนหนึ่งของม็อบคณะราษฎรล่วงเกินสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงเป็นเหตุที่มาของการตัดสินใจในครั้งนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางสำนักข่าวทีนิวส์จะขอย้อนประวัติการทำงานของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ที่แม้ปัจจุบันเขาจะลดบทบาทการเก็บศพลง แต่สิ่งที่ยังยึดมั่นเสมอคือความตั้งใจช่วยเหลือผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง จนเป็นเหตุทำให้หลายปีที่ผ่านมา เขาเลือกที่จะช่วยเหลือแบบลงลึกด้วยเงินทุนของตัวเอง โดยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท โดยการช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่มีผลตอบแทน ทำงานจิตอาสา จนทำให้เลิกคิดเรื่องความรัก และปัจจุบันกับอาการไทรอยด์เป็นพิษ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาได้รับไปพร้อมๆกับการตั้งคำถามของคนทั่วไป ถึงสาเหตุแท้จริงของการช่วยเหลือแบบทุ่มสุดตัว ว่าเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร และมีสักแวบไหมที่เขาคิดจะเลิก จากความฝังใจวัยเด็กในภารกิจช่วยเหลือคนยากของโรงเจที่จังหวัดบ้านเกิด และมีโอกาสเห็นมูลนิธิปอเต็กตึ๊ง และมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าไปแจกอุปกรณ์การเรียนในโรงเรียนของตนเอง ทำให้บิณฑ์หรือเด็กชายท็อปในวันนั้นวันนั้น จดจำและบ่มเพาะความชอบช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด ตอนอายุ สิบสามถึงสิบสี่ เคยออกไปช่วยโรงเจเก็บศพไม่มีญาติ เราก็คิดว่าเขาทำไมไม่รังเกียจ มันก็เลยฝังใจเรื่อยมา จนเข้ามาเรียนหนังสือในกรุงเทพ เข้าวงการบันเทิง พอเจออุบัติเหตุก็อยากลงไปช่วย แต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไร เมื่อเข้าวงการบันเทิงเป็นพระเอกได้ สี่ถึงห้า ปี วันหนึ่งในช่วงหยุดพักถ่ายละคร เกิดเหตุตึกถล่ม เขากลับรีบขับรถออกจากบ้านไปยังจุดเกิดเหตุ โดยตั้งใจไปช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ใต้ซากตึก ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีทักษะ ตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นพระเอก ตอนนั้นคิดแค่อยากช่วยเหลือคนที่อยู่ในตึก เพราะทุกวินาทีสำหรับเขาสำคัญที่สุด พระเอกหนุ่มพกพาเพียงพละกำลังเข้าไปช่วย ซึ่งเป็นเวลาที่ทำให้เขาได้พบเจอกับทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูฮีโร่ประจำใจ เขาเห็นเราเขาก็ยื่นค้อนปอนด์ให้ แล้วให้เราสวมเสื้อร่วมกตัญญู ตอนนั้นผมใช้ค้อนตอกซากตึกตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ผมเป็นคนแรกที่ขุดเจอศพ เลยได้ฉายาพระเอกเก็บศพ และมีรหัสอาสาร่วมกตัญญู ดาราหนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นเขาก็เริ่มติดใจงานกู้ภัยและการช่วยเหลือทุกรูปแบบ ทุกวันหลังถ่ายหนังละครเสร็จจะต้องออกไปตระเวนช่วยเหลือคนอื่นจนคล้ายการเสพติด เมื่อก่อนผมเป็นนะ ไม่ได้เลย ถ้าวันไหนไม่ได้ออกไปช่วยเหลือเก็บศพ ช่วยคนบาดเจ็บ เพราะมันคือความสุขที่เราทำได้ พอช่วยเหลือแล้วกลับมาบ้านเราจะมีความสุข นอนหลับสบาย แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่เป็นแล้ว ผมเริ่มรู้และใช้เหตุผลตามความเป็นจริง จากนั้นเหล่าศิลปินดาราก็เริ่มเข้ามาเป็นอาสาสมัครกับมูลนิธิกู้ภัยต่างๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นข่าวช่วงเวลาเดียวกับที่เขาเองเริ่มรู้สึกอิ่มตัวในงานเก็บศพ ก็พอดีกับช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ เขาจึงสร้างเพจของตัวเองขึ้น เพื่อเป็นช่องทางช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่คงยังไม่พ้นถูกครหาว่าเป็นการสร้างภาพ ในทางกลับกัน สำหรับเขาคิดว่าเพจเป็นช่องทางสะพานบุญให้คนอื่นมากกว่า เหตุการณ์ขนาดนั้น ถ้าผมรู้คนเดียว มันก็ไม่สามารถช่วยใครได้เยอะ แต่ถ้าที่ แต่คนที่ตามผมหรือแฟนเพจผมจะตามไปช่วยเหลือพวกเขาได้ มันกว้างขึ้น และช่วยได้เยอะกว่า หลังจากนั้นเขาคือคนแรกๆ ที่ใช้ช่องทางนี้เพื่อต่อยอดให้คนอื่นเห็น และเขาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยหวังเพียงเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่รอคอย แรกเริ่ม เพจของผมมีจำนวนแฟนเพจเพียงหลักสิบ แต่ปัจจุบันยอดไลค์เดินทางไปไกลกว่า หก ล้านไลค์ ทำให้ในแต่ละวันจะมีผู้โพสต์ขอความช่วยเหลือเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่ใช่ว่าทุกเคสจะได้รับการพิจารณา เพราะก่อนที่จะลงไปช่วยเหลือ เขาจะต้องคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมที่สุด สิ่งที่บอกเราได้ชัดเจนคือรูป ถ้าเล่ามาเฉยๆยังไม่เท่าไหร่ บางทีไปถึงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอก เราก็รู้สึกว่าไม่อยากไปแบบนั้น ถ้ามีรูปมา บางทีเราตัดสินใจในคืนนั้นเลย และรีบไป บางทีไปช่วยปุ๊บกลับมาถึงเขาโทรมาบอกว่าเสียชีวิตแล้ว ในทุกครั้งของการช่วยเหลือจะมีเงิน สองหมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินส่วนตัวของคุณบิณฑ์มอบให้ หลังจากนั้นเขาก็ถ่ายรูปนำมาโพสต์ในเพจส่วนตัว หวังให้แฟนเพจคนอื่นๆได้เห็น และใครที่ปรารถนาจะช่วยเหลือก็สามารถติดต่อหรือโอนเงินผ่านเลขบัญชีที่ระบุไว้ เงินที่ผมใช้ช่วยเป็นเงินที่ผมทำงาน ทำรายการ เป็นเป็นพิธีกร ทุกวันนี้หาเงินได้ผมก็เอาไปช่วยเหลือคนอื่น แต่มีบางคนที่มาทำบุญกับผม ฝากเงินผม ไปทำบุญโดยไม่ต้องการใบเสร็จ บางคนให้เป็นแสน ผมไม่ได้ไปขอ แต่เขารู้ว่าถ้าเอาเงินให้ผม ผมเอาไปทำบุญแน่ๆ บางทีผมไปเดินตลาดได้เงินฝากไปทำบุญเป็นแสน ทุกคนก้าวเดินมาบนเส้นทางที่ไม่แตกต่างกันนัก มีทั้งสิ่งที่ทำสำเร็จและล้มเหลว มีเรื่องเข้ามากระทบทำให้เกิดความทุกข์ หรือแม้แต่สัมผัสกับเราทำให้เกิดสุข หากแต่สิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งไหนอยู่กับเรายาวนาน แม้แต่ความร่ำรวยและความอับจน นี่จึงเป็นความพอใจที่เกิดขึ้นกับชีวิตในวัย ห้าสิบ ของพระเอกพ่อพระ จากนี้เขาก็หวังแต่เพียงว่าจะยังคงมีเรี่ยวแรงช่วยเหลือคนอื่นต่อไป ตอนนี้ผมดูแลคนชราที่ถูกทิ้งตามที่ต่างๆ ไว้ที่บ้านมุทิตากว่า สิบ คน และต้องจ่ายเขาเลี้ยงรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ผมเลยคิดจะสร้างบ้านให้เป็นสถานที่สำหรับคนเหล่านี้ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายเดือนละเป็นแสน แต่เราจ้างคนมาดูแลเป็นรายเดือนได้เดือนต่อเดือน ดูแลได้ ยี่สิบ คน ยี่สิบ เตียง ตอนนี้กำลังมีโครงการคาดว่าจะใช้เงินประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้าน นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำให้เสร็จก่อนที่ผมจะเป็นอะไรไป นอกจากเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาที่บ่มเพาะมาแต่วัยเด็ก บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ยังเป็นคนบันเทิงที่ระลึกเสมอว่าบันไดแต่ละขั้นเขาก้าวเดินมาจากเด็กต่างจังหวัดเข้ามาเรียนหนังสือในกรุงเทพ สู่เส้นทางสายตาดวงดาวที่ส่งให้เขาได้เป็นพระเอกมีชื่อเสียงนั้นล้วนมาจากผู้ชม เมื่อสิ่งที่ผู้ชมมอบให้เขาทำให้เขามีชื่อเสียงเงินทอง อาชีพ และชีวิตที่ดีขึ้น เขาจึงเลือกที่จะตอบแทนคุณเหล่านั้นด้วยการช่วยเหลือคนในสังคม เพื่อให้ทุกคนยังคงระลึกว่าบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์คือพระเอกตัวจริง แม้หัวโขนและชื่อเสียงจะหมดไป โดยผลงานล่าสุดคือช่วยเหลือน้ำท่วมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มียอดเงินรับบริจาคร่วม สี่ร้อยยี่สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันยี่สิบหก บาท มียอดการเบิกเงินออกจากบัญชีรวม แปดสิบสอง ล้านบาท ช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม หกสอง เป็นเงิน เจ็ดสิบสี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ช่วยเหลือประชาชนรายละ ห้า บาท จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบแปด ครอบครัว และผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการทุพพลภาพ รายละ ห้าพัน บาท จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วัดจำนวน ห้าสิบเอ็ด แห่ง มีชาวอุบลราชธานีได้รับความช่วยเหลือแล้ว หก อำเภอ จาก สิบห้า อำเภอ พร้อมกันนี้ยังได้เดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือให้กับ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ถูกน้ำท่วม ซึ่งที่ผ่านมาการช่วยเหลือเป็นไปได้อย่างล่าช้า เนื่องจากต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบรัดกุม และทุกครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจะได้รับความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน และและจะเดินทางกลับมาฟื้นฟูน้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานีเบื้องต้น มีโรงเรียนและวัดแจ้งความจำนงขอให้ช่วยเหลือฟื้นฟูกว่าแล้วสิบกว่ากว่าแล้ว หนึ่งร้อย แห่ง